7 ขั้นตอนสร้างแบรนด์ระบบตัวแทนให้ยอดทะลุล้านค่ะ ข้อที่ 1 ขายอะไร คุณต้องเข้าใจสินค้าก่อน พร้อมกับประโยชน์ที่คุณจะไปขาย เพราะถ้าคุณนะคะไม่แตกฉานเรื่องสินค้า พี่หญิงบอกตรงนี้เลย คุณไม่มีทางปิดการขายใครสักคนหนึ่งได้แน่นอน เพราะว่าแก่นแท้ที่จะรู้ว่าใครเนี่ยเป็นลูกค้าของคุณ คุณต้องเข้าใจสินค้าของคุณแบบทุกซอกทุกมุม ทุกองศา เพื่อสรุปประโยชน์ที่แท้จริงของสินค้าเราว่า มันไปมีประโยชน์กับลูกค้าคนไหน คุณต้องตีความประโยชน์ของสินค้าที่ลูกค้าเนี่ย ฟังคุณปุ๊บเขาเข้าใจปั๊บ ซึ่งถ้าคุณสามารถขายสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ คุณก็จะสามารถปิดการขายได้ง่ายค่ะ ข้อที่2เลยคือ ขายใคร คุณต้องตามหากลุ่มเป้าหมายของคุณหรือลูกค้าที่น่าจะซื้อสินค้าของคุณให้ได้ เขาเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย เขาอายุเท่าไหร่ เขาทำอาชีพอะไร แล้วเขาอยู่ที่ไหน เขามีปัญหาอะไร ทำไมต้องซื้อของกับคุณ คุณต้องชัดเรื่องนี้ค่ะ ยิ่งถ้าคุณขายสินค้าราคาสูง ยิ่งต้องหากลุ่มเป้าหมายที่มีกำลังซื้อ แล้วประโยชน์ก็ต้องเจ๋งตามกับราคาด้วย แต่ถ้าคุณขายสินค้าราคาต่ำ คุณจะเข้าถึงคนที่มีกำลังซื้อต่ำได้มากขึ้น พี่หญิงยกตัวอย่างเช่น คุณทำหมูกระทะบุฟเฟ่199 บาท คุณไม่จำกัดเวลา รสชาติอาจจะแค่พอใช้ได้ สถานที่แค่พอโอเค อย่างนี้น่าจะถึงกลุ่มเป้าหมายได้กว้างค่ะ แต่ถามว่ากลุ่มคนรวย คงไม่กิน เพราะรสชาติมันธรรมดาไป แล้วที่สำคัญคือ เขาไปกินแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่มีความเป็นส่วนตัวเขาก็ไม่กิน ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายต้องชัดก่อนเลยนะคะ ข้อที่3ค่ะ เลือกช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากที่สุดแล้วคุ้มค่าที่สุดค่ะ ข้อที่4 ขายยังไง เราขายผ่านตัวแทนจำหน่าย หรือเราจะขายปลีกเอง แต่ไม่ว่าเราจะขายยังไง พี่หญิงแนะนำให้เราเน้นการขายสไตล์เป็นที่ปรึกษา เพราะว่าในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าเนี่ยจะทำให้ลูกค้าสนใจ แต่ถ้าเราพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา มันไม่ใช่เรื่องของลูกค้า เขาก็ไม่สนใจค่ะ ข้อที่ 5 ราคาเท่าไหร่ ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณก่อนว่า เขามีพฤติกรรมในการซื้อ เขามี character แบบไหน คุณต้องเข้าใจว่าข้อมูลเชิงลึกของลูกค้า อายุเพศ การศึกษาฐานะ อาชีพ รสนิยม หรือสถานะต่างๆ ทำไมต้องรู้ขนาดนั้นล่ะคะพี่หญิง เพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์ให้ได้ว่า ใครเป็นลูกค้าที่แท้จริงของคุณกันแน่ จะได้กำหนดราคาขายได้ตรงจุดได้ตรงกลุ่มเป้าหมาย เพราะว่าถ้าเราทำสินค้ามาดี แต่เราตั้งราคาถูก คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของเราที่มีเงินเขาก็ไม่ได้สนใจว่าของถูกเนี่ยมันจะต้องดีตามที่เขาคิดไว้ในหัวเขาก็ไม่ซื้อแต่ถ้าคุณทำสินค้าออกมาไม่ค่อยดีแต่คุณขายแพงคนที่เขาซื้อไปแล้วเขาไม่ได้ คุณสมบัติตามที่เขาต้องการเขาไม่เกิดการซื้อซ้ำธุรกิจของคุณก็ไม่เดินข้อที่6ค่ะคุณต้องตอบให้ได้ว่าเก่งด้านไหนไม่ใช่แค่ตัวคุณนะคะสินค้าของคุณค่ะเก่งด้านไหนเก่งด้านผิวเก่งด้านริ้วรอยเก่งด้านไหนเลือกมาสักด้านอย่าเก่งครอบจักรวาลค่ะเพราะมันจะไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่คุณอยากจะขายของให้เขาค่ะข้อที่7คู่แข่งของคุณเป็นใครไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทางตรงคู่แข่งทางอ้อม แล้วเราเนี่ยแตกต่างกับคนอื่นยังไงเช่นสินค้าของเราไปช่วยใคร ระหว่างการขายให้กับใครก็ได้กับการขายที่กำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจนเช่นขายผู้หญิงอายุ35ปีขึ้นไป แล้วเป็นโสด เราคิดว่าแบบไหนง่ายกว่าแน่นอนแบบเจาะจงจะช่วยทำให้เราหาลูกค้าได้ง่ายแล้วลูกค้าก็หาเราได้ง่ายด้วยนะคะลองเอา7ข้อนี้ไปปรับใช้กันดูรับรองค่ะว่าจะทำให้คุณขายง่ายแล้วขายดีขึ้นแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ